อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ บทเรียนของเราในวันนี้นะคะ จะเรียนเรื่องอ่านเสริมกันนะคะ อยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ ยี่สิบแปด ถึงหน้าที่ ยี่สิบเก้า กันค่ะ นักเรียนทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเปิดพร้อมๆกันเลยค่ะ บทอ่านเสริมในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าเงินตราน่ารู้ เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม หลานจ๊ะหลานจ๋า มาฟังยายเล่า แต่ก่อนผู้เฒ่าในอดีตนานมา สมัยสุโขทัย เขาใช้เงินตรา แลกเปลี่ยนสินค้า ซื้อมาขายไป ตัวเงินนั้นเล่า เรียกว่าพดด้วง ผู้คนทั้งปวง นิยมหยิบใช้ จับจ่ายใช้สอย ซื้อของเล็กใหญ่ ผู้คนบ่าวไพร่ ใช้มานานแสนนาน สมัยอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ ใช้พดด้วงทั้งสิ้น ดังคำกล่าวขาน รัชกาลที่สี่ โปรดเกล้าพระราชทาน ให้ตั้งโรงงานผลิตเหรียญขึ้นมา เปลี่ยนจากพดด้วงมาเป็นเงินเหรียญ เรียกเงินแปรเวียน ใช้เป็นเงินตรา พ่อค้าต่างชาติ นิยมนักหนา ติดต่อเจรจา ค้าขายกับไทย นอกจากเงินเหรียญ ยังมีเงินกระดาษ เขาจัดขนาดค่อนข้างแผ่นใหญ่ ตั้งชื่อเงินกระดาษ เรียกว่าหมายไซ้ กำหนดค่าไว้ สามถึงสิบ ตำลึง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า พระองค์โปรดเกล้าประกาศเป็นหนึ่ง ให้เปลี่ยนจากหมายเป็นธนบัตรซึ่งยังใช้มาถึงเวลาปัจจุบัน ธนบัตรหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท ทั้งยี่สิบบาท ห้าสิบ หนึ่งร้อย จำไว้หนูน้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน อีกทั้งเงินตราที่เป็นเหรียญนั้น มีไว้ใช้กันหนึ่งสลึงขึ้นไป หลานจ๊ะหลานจ๋า ยายเล่าเท่านี้ หลานจงยินดี รู้เรื่องเงินไทย แม้เพียงหนึ่งสลึง อดออมเอาไว้ อนาคตจะได้อยู่สุขสมบูรณ์ หลังจากที่เราอ่านเนื้อเรื่องไปแล้วนั้น เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เนื้อเรื่องจะเล่าถึงวิวัฒนาการของเงินตราตั้งแต่ยุคสมัยโบราณ เริ่มตั้งแต่สมัยสุโขทัย ในยุคสมัยสุโขทัย เรามีการใช้เงินตราก็คือเงินที่เรียกว่าเงินพดด้วง เงินพดด้วงนี้ใช้ตั้งแต่สุโขทัยมาจนถึงอยุธยาและรัตนโกสินทร์ ทีนี้เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีก ก็คือในสมัยรัตนโกสินทร์ในยุคของรัชกาลที่สี่ พระองค์ได้ทรงโปรดเกล้าพระราชทานก่อตั้งโรงงานผลิตเหรียญขึ้นมา ซึ่งเหรียญเหล่านี้เราเรียกว่าเงินแป เงินแปก็จะมีหลายแบบ เช่น แปสลึง แปเฟื้อง ทีนี้นอกจากเงินแปที่เราใช้แลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ากันแล้ว ก็มีเงินอีกประเภทหนึ่งที่เป็นกระดาษแผ่นใหญ่ๆนะคะ เรียกว่าหมาย เงินที่เรียกว่าหมายเนี่ย และเงินที่เรียกว่าเงินแป ก็ใช้มาตั้งแต่รัชกาลที่สี่จนถึงรัชกาลที่ห้า เมื่อมาในยุครัชกาลที่ห้า พระองค์ได้ประกาศว่าให้เปลี่ยนจากการใช้หมายมาใช้เงินกระดาษที่มีขนาดแผ่นเล็กลง สามารถพกพาได้สะดวกกว่า ก็คือเงินที่เรียกว่าธนบัตร ซึ่งในยุคนั้นธนบัตรจะมีตั้งแต่ธนบัตรหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท ห้าสิบบาท หนึ่งร้อยบาท ห้าร้อยบาท และ หนึ่งพัน บาทค่ะ ในยุคปัจจุบันธนบัตรหนึ่งบาท ห้าบาท และสิบบาท ไม่มีแล้ว แต่เราจะใช้เงินที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญ เหรียญในปัจจุบันค่าที่ต่ำที่สุดก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ แต่เราก็สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายได้นะคะ และธนบัตรที่มีค่าต่ำที่สุดนะคะ ในปัจจุบันก็คือธนบัตรยี่สิบบาทค่ะ อันนี้นะคะคือเรื่องราวเงินตราที่เราใช้ตั้งแต่ยุคสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งในเนื้อหาก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นักเรียนได้อ่านและฟังกันแล้วนะคะ นอกจากนั้นในตอนสุดท้ายของเนื้อหาที่เราอ่านไปแล้วนั้น ยังมีข้อคิดที่ว่าแม้เพียงหนึ่งสลึงอดออมเอาไว้ อนาคตจะได้อยู่สุขสมบูรณ์ หมายถึง เงินตราแม้มีค่าแค่สลึงเดียว แต่ถ้าเรารู้จักการอดออมเก็บเอาไว้ในวันข้างหน้าเราก็สามารถนำเงินตราเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ได้นั่นเองค่ะ และในวันนี้ครูมีแบบฝึกหัดหลังเรียนให้พวกเราทบทวนความรู้มาฝากด้วยนะคะ ให้พวกเราเขียนลงในสมุดภาษาไทยนะคะ ลอกโจทย์และตอบคำถามได้เลยค่ะ เนื้อหาในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้บทเรียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ ครูก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ